น้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นมาทำ บุญโปรดภัยพ่อแห้งอะล่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอมีโชคมีลาภนำกันเนาะครับเนาะจะได้ทำบุญ
ครับ
จากได้หยังก็ไปเข้าฝันน่ะตุกเด้อเจ้าที่เจ้าทาง
ครับ <laughs>
โอ้แต่แปลกนะตุกก็ไปเห็น
ให้คักกันละ
<laughs> ไปเห็น
ให้คักให้แน่น
เพิ่
ของดี
บ่ค่ะ
นให้คักกันละครับ
นี่แหละ <laughs> ไปเจอของดีเนี่ยแปลกคักว่ะ
ครับ
อาจจะได้ขอบคุณน้าตุกหลายๆค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะทางช่องนะคะก็เป็นเพียงสื่อนำเสนอแนวทางเท่านั้นนะคะคลิปของเราก็โปรดใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะคะท่านผู้ชมขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ เฮงๆรวยๆสวัสดีค่ะ ผู้ใดที่อยู่ในไลฟ์สดนะคะท่านผู้ชมทาง
พาเพิ่นไปเบิ่งทะเบียนรถนะตุกนั่นน่ะ
เจ๊ตัง คนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะก็ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะอาจจะคือผู้เขียนทะเบียนรถแล้วไหว
กันนะนะกลับไปเบิ่งเลยกับทะเบียนรถเป็น679นะ
นี่
โอ้ ว่าเป็นยังเอาอันนี้เลย
ผม ได้ลูกแก้ว
ครับ
แต่มาเฮ็ดที่แรกนี่ล่ะ
อืม
ลอยมาผมก็ย่างตีคู่มาดิ
บ่ครับ
ค่ะ
เป็นเหล้าเป็นแสงมาหอดสางนี่ล่ะ
ค่ะ
ตกลงผมสิไปเอาเนาะ ผมสิไปเอาเพิ่นบ่ให้
ครับ
สามดับดับที่สามอย่างไร
แต่ว่าเห็นทั้งสามเทื่อ
เห็นยังก่อนนะตุก
ครับ
เห็นเป็น
เป็นแสงครับเป็นแสงกลมๆเป็นเหล้าคือ เหล้าแหลมๆนะครับ
ค่ะ
เป็นกลมๆซ้ำนี่ล่ะ
อืม
ขึ้นจากขึ้น
คล้ายๆลูกแก้วสิบ่ครับ
ตอนแรกเห็นลูกแก้วครับตั้งอยู่หม่องทางลงมา
ครับ
ตั้งอยู่ทางมาผมมาเป็นตากบ โอ้เด็กขวบใหญ่แล้วผมก็เลยย่างไปครับ
ครับ
ย่างไป
ค่ะ
บ่เห็นเลยลูกแก้วลูกใสติงลิงเนาะครับ
ค่ะ
อืม
มาที่นี่เป็นแสงสะท้อนขึ้นหงเจิงครึ่ง
ค่ะ
ผมก็ เป็นคนที่ว่าย่านเนาะ
ครับ
ผมก็มีแตนบ ผมก็เลยว่าเอาคันแม่น เป็นจังไดก็ให้ ตายอยู่นี่นะผม
ครับ
ค่ะ
อธิษฐานจังซั่นนะ คันบุญว่าหลายก็คือตายคันบุญหลายก็คือ
ขอให้เจริญ
ครับ
อืม
ผมย่าง ท่วมหัวผมประมาณนี่ล่ะ
คนน่ะนะ
ลูกแก้วนั่น
อ๋อครับ
เป็นแสงเจ็ดสีเลยครับ
ครับ
หยาดลงดำปื้อๆเนาะ
แสดงว่าเพิ่นน่ะเฮ็ดสร้างปาฏิหาริย์ให้เบิ่งหลายเทื่ออยู่
ครับผมเอาไปซุ้มพ่อเฒ่าซุ้มถ้ำเที่ยวก็เห็นดูอยู่แต่ว่าบ่มีไผใด
ครับ
ซุ้มพ่อเฒ่านี่ซุ้มญาติพี่น้องเพิ่นนี่ว่าเพิ่นฮักผมหลาย
อืม
อืมครับ
เพิ่นก็เลยทาเอาให้
ผู้อื่นก็บ่ให้ให้นะตุกผู้เดียว
แต่ว่ากลับไปเก็บได้อีหลี
เจ็บสามดับเจ็บได้อยู่นี่ครับ
อืมใกล้ๆนี่นะ
เพิ่นมาหยุดอยู่นี่อยู่ขอบสาครับ
โอ้ใกล้ๆนี่นะ
ครับ
เป็นก้อนบ่ครับ
เป็นก้อนเป็นคันถ่ายรูปเบื้องนี่ที่เป็นคือจังทำเข้าไปลึกๆไหมครับ
โอ
อื้ ม
เดี๋ยวคือว่าเพิ่นนั่น
ครับ
เป็นสีหยังครับ
ในหัน
เป็น
นาตุก
เป็นถ้ำแม่นบ่
เจ็ดสีเนี่ยตัวอันที่เพิ่นให้ผมมันเป็นคือ มาดินมาหยังกับบ่แม่นอยู่ในกระเป๋าในหน้ารถ
อืม
อืมครับ
<laughs>
เอ๊ะก็มีดีเนาะครับในเรื่องแบบ
ครับ
เป็นแต่เอามาโซ่อยู่บ่
เป็นเรื่องมหัศจรรย์อยู่เด้
เดี๋ยวผมไป
เอามาให้ FC เบิ่งแน่ค่ะ
อ๋อ ครับ เอาทาเบิ้งนะครับ
พี่น้อง นาตุกเพิ่นไปเอาอยู่นะอยู่หน้ารถบ่คะนาตุก
ครับแม่นครับ
เพิ่นรักษาไว้หน้ารถนะครับรอแป๊บนึงนะครับ
รอสักครู่แสดงว่าโอ้รถคันนี้สิให้โซอีหลีตัวสนะ
เพิ่นมี ของดีนะครับ แสดงว่าปูญาเพิ่นตะกอน
คนมา อยากได้ของผมหลายตัวผมมันมาเพิ่นบ่ให้ไผเนาะ
ครับ เพิ่นว่าบ่ให้ไผเป็นของดีนะครับ ขออนุญาตเด้อนะตุกเด้อ ขออนุญาตชมบุญบารมีนะครับ
ใช้มาใช้
ครับ
ไปตลอดซื้อติดตัวตลอดก็
นี่แหละทะเบียน รถของนาตุกนะครับเมื่อคืนเพิ่น จักมันยังมา ดนจิตดนใจนะครับ เพิ่นว่าน่าจะเป็นทะเบียนรถนะครับ679นะครับให้ตัดวินวินแล้วด้วยครับเด้อ6776 6996 7997นะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งนะครับนาตุกเพิ่นบอกว่า รถคันไหนเขามานะครับบริเวณสถานที่ของเพิ่นนะครับมันจะออกประจำ
ออกขั้นนั้นบ่นะ
แต่ว่าแอดมินก็เคยเข้ามาครั้งหนึ่งนะครับไปออกข้างหน้านะครับ89ตรงๆนะครับ มันจะเหลือ92กับ96 9229 9669นะครับ2662มันเหลือ962นะครับ89ออกไปแล้วนะครับมันจะเหลือ2662พอ2662กับ2992นะครับ
แสดงว่าที่ออกทะเบียนรถนะตุกของเจ
เดี๋ยวไปชม ของดีกับนาตุกนะครับ
แล้วนะคะที่เคยมาถ่ายครั้งแรกนะคะมันก็ออกไป89นะคะแต่แอดก็เลยมาสร้างคลิปอีกนะคะมาเอาข้อมูลก็คือเลยเป็นบ่นะคะก็เลยบ่ได้ออกมา รอดูนะคะ เอามองนี่ก็ได้แล้วเนาะ เอามองหน้ารถนี่ละตุก พอดีได้เบิ่งทะเบียนรถเนาะ พี่น้องทะเบียนรถนะตุก ทะเบียนรถนะตุกจะให้โชคมีงวดนี้บ่นะตุก
ครับงวดนี้ มั่นใจ
มั่นใจ นะคะ
สมาแนมเห็นครับในหน่อยนึงเนี่ย
ฟังอยู่
เป็นแสงบ่ครับอันนี้
อันนี้บ่
ครับนี่แหละครับ
เป็นแสงนะอุ้ย
ให้เล็กไหลได้อันนี้
ใช่ ถ่ายรูปแล้วขยายออกเบิ่งจังสิรู้ครับ
เอานะตุกอันนี้เล็กไหล
ครับ ผมขออนุญาตนะครับขอโทษ
ครับ
ฮะ
เป็นแสงอยู่นี่อยู่ฟังอยู่ขี้ตุ่ม
ขออนุญาตนะ อุ้ย
อยู่เทิงนี่
มันเล็กไหลได้นะตุกอันนี้เจ้าได้มาจังไดนี่
สามดับเพิ่นลอยมาตอนแรกมาลงอยู่นี่ครับนี่
แต่ว่าเอาบ่ได้
ลงอยู่ เพิ่นลงนี่ ผมว่ามันเต็มขี้ดินพุ่นล่ะแต่ว่าบ่มีหยังผมเข้าไปผม
ครับ อืม
เก็บดอกไม้จุดธูปเข้าไป
อันนี้ลอยมาบ่นี่
ครับลอยมาน้ำแสง พอดีแสงหยุดนี่ตัวนี้ก็ตกลงเลยผมเห็นนอดตอนตกหมดทั้งสามเทีย
ครับ
แต่ว่าเทียสามจังได
ครับ
คือเว้าเหลือเสือแท้พี่น้อง
อืม
คนเงือดผมมาสั่นว่าเพิ่นหักผม
มันเป็นแต่เหลือเสือเด้นะตุก
ลอยอยู่น้ำหมู่นี่ที่เราเห็น
โอ
น้าตุกคิดว่าเป็นหยังครับอันนี้
้
ผมว่าเป็นสะเก็ดเหล็กไหลไปสั่นแล้ว
เป็น สะเก็ดเหล็กไหล
เจ๊ตังว่าเหล็กไหลอันนี้
แต่ว่า
เพราะว่าพระอาจารย์เคยใหายแบบนี้
มันคือเลยครับ
ถ่ายรูปเบิ่งแล้วขยายออกจังสิ
ครับ
เป็นคือยังทำเล็กๆ
เดี๋ยว เดี๋ยวหลังจากจบคลิปจังที่ทายเบิงเด้อพี่น้องแต่ว่าในสายตาแอดนะคะ ตามที่เคยเจอของดีมากนี่แอดคิดว่าสิเป็นเหล็กไหลแล้วอยู่ดีๆนะตุกคือสิได้ครอบครอง มันลอยมากนี่หน้าแนวมัน
มันก็แปลกพร้อม
ครับ
แปลก
เนาะครับเป็นแสง
เป็นแสงเป็นกลมเป็นกลมจังสิเป็นเหล้ายาวๆก็ผมก็ซ้ำนี่ซ้ำนี่แหล้วนี่
เข้า ครับ พุ่งปูดปูดนะสิครับ ครับ
ค่ะ
ย่างมาแต่พุ่นครับ
เฉียดหัวมาเนี่ย อืม
มาหยุดอยู่นี่ก็ สลายก็ หยาดลง
ครับ
ตอนหยาดลงนั่นท่านได้สลายเด้
ค่ะ
หยาดลงแล้วจึง เราจึงไป
อุ้ยแสดงครับ
ดับ เมื่อดับรุ่นมาก็มาลอยมาลอยมาลอยมา
ห้อยเหล็กไหลของแท้นะครับ
ค่ะ
มาก็มาลงอยู่นี่เราเป็นแสงวาบวาบวาบ
<chuckles> ครับ
ผมว่ามันเกี่ยขนมแหม่
อืม
ผมก็เลยไปซองมึงนี่อยู่ซื้อหนาประตูผมนี่แหละ
ค่ะ
ซองมึง
อุ้ย ฉันไม่เหล็กไหลคือว่าอยู่
แต่ว่าเอาไปทำมึงอันเที่ยว
สาธุเด้อครับ
อ๋ออยู่ดีๆสิลอยมา
เงือดเลยเนาะ
ครับแม่นอยู่เพราะว่าลอยมา
ครับ
ลอยมาเป็นแสงมา
ดับที่300มาแต่ผุนเด้
ครับ
นี่มาหยุดอยู่ปากก่อกล้วยนี่ล่ะ
ครับ
เด้อพี่น้อง
อันแสงนี่ลอยมาฝั่งนี้
ร้อยเพิ่นสิอ้อมอยู่น้ำมูนี่ล่ะ
ที่ อ๋ออยู่บริเวณน่ะที่หน้าเฮาเนี่ย
ครับพุ่นเพิ่นสิขึ้นไปพุ่นได้ร้อยไป
ครับ
แต่ว่าบ่แม่นของบ่ดี
ครับ
นี่ล่ะอันนี้ล่ะ
อันนี้เก็บได้อยู่ตรงไหนตรงขอบสระ
เพิ่นมาหยุดอยู่นี่ครับเพิ่นมาหยุดอยู่นี่ดับ
ครับ
มือดับ
อืม
ตอนลงนั่นผมก็เห็นเด้
ครับ
เพิ่นลอยมา
อืม
ผมไปเอาผมเก็บดอกไม้ธูปเทียนไปเอาบ่ได้ 4 ทุ่ม
โอ้ ครับ
ผมเลยว่ากันแม่น ฮักผมอีหลี
ครับ
คันผมสิเจริญไปนาก็ให้ตี 2ให้ผมเห็นแสง
ครับ
แสงอยู่นี่นะครับนี่ ออกจากนี่
อืม เข้าตาแมบเลยบ่ครับ
มา มา มาผมเลยเก็บดอกไม้ธูป
อืม
แสงจากนี่บ่จากอันหินก้อนนี่
เทียนไป ผมก็เลยเก็บดอกไม้ธูปเทียนไป
ขอคำ
ขอเพิ่น
ครับ ตามวิธีขอ
ครับ
อุ้ย
ฟังอยู่ตุ่มโอ้ขึ้นมากระดำปื้อๆจังซี่บ่มีขี้ตุ่มเลย
ครับ ครับ
ผมก็เงียบอยู่เด้ผมเลยเอาโอ้ไปซุมพ่อเฒ่าผมก็เป็นถ้ำเนาะเพิ่นก็
เพิ่
ค่ะ
ไปมุง
นว่าจังไหนบัดนี้
โอ้ยเพิ่นอยากได้คักแท้
เพิ่นมันเป็นเหล็กไหลบ่
เพิ่นก็ บ่ได้ว่าเป็นเหล็กไหลมันเป็นของดีของ
ครับ
ตะปูตะปูว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
โอ
อืม้
บอกค่ะนาตุก
ครับ
ฟังนาตุกเว้านี่เป็นเรื่องเหลือเชื่อแม่พี่น้อง
ตะปูตะปู
ครับ
มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อได้นาตุกเจ้าเว้านี่
ผม ก็บ่เชื่อได้ที่แรกกันเพราะว่าซุม พ่อเฒ่าซุมนี่เอาอยู่ไร่อยู่นาเลาะนี่แต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เนี่ยว่าครับ
พวกเพิ่นมีวิชาสมัยคนเก่า
เห็นประจำ
อืม
แสงอันนี้
โอ
แสงเป็น้เล่า
เห็นประจำแต่
แจ้งจางปางจางปางมาแต่ว่าบ่แม่นของบ่ดี
ครับ ครับ
ที่เราอยากได้แต่
บ่มีไผได้
ครับ โอ้ยผมจนเงือดเนาะ
อืมครับ
แต่เป็นผู้ย่านแน่แลน
<laughs> เป็นแสงมาวาบๆบ่ครับ
ครับ
ถือว่าเป็นเรื่องแปลกประหลาดเนาะค่ะที่เกิดขึ้นเนาะกับคนบุคคลหนึ่งซึ่งคิดว่า
อืม
ผมก็เงือดอยู่นี่ล่ะอยู่ได้นำนี่ล่ะ
บางคนก็อาจจะอยากได้คือนาตุกว่าเนาะ
ครับ
ครับ
เขาอาจจะอยากได้แต่เขาบ่ได้แต่ว่านาตุกนี่คือเพิ่นมาหาเอง
ครับ เดี๋ยวอยากได้เสียซุมพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอยู่หรอนี่
ครับ แสดงว่าเพิ่นฮักเพิ่นแพงน่ะ
ค่ะ
ครับ
ตุกอืมเพิ่นจังให้เนาะ
แสดงว่าเราอาจจะแบบมีญาณมีจิตสัมผัสอีหยัง
เอ๊ะบ่เคยเห็นจักเทื่อเดะ
ครับ
สักอย่างคือเป็น
ผมก็
ลูกหลานของเพิ่นก็เป็นได้
จนตกใจเนาะผมเฝ้าเข้าไปพ่อเฒ่าเบิ่ง ถ่ายรูปสิเป็นสะเก็ดเหลี่ยมยาบๆเพิ่นนี่ถ่ายรูปนี่โทรศัพท์
รักษาไว้ดีนะตุกเด้อ
ครับ
ครับ
นาตุกถ้านาตุกอันนี้นาตุกเอิ้นว่าจะไดค่ะ
อันนี้อันนี้บ่ครับ
อันนี้ไหมเจ๊ต่างเอิ้นเหล็กไหลอันนาตุกเอิ้นว่าจะไดค่ะ
ผม เว้าเพิ่นผมว่า เป็นสะเก็ดเหล็กไหลเป็นสิแหมออก
อ๋อ
อืม
จากแสงตัวนั้นลงมา
เป็นสะเก็ด
ครับ
ตอนที่แรกกันโอ้ยแสง เม็ดน้อยๆหลายแต่ว่าบ่มีหม่องลงอ่ะ
ค่ะ
หา
อืม
ว่าซั่น บ่
ค่ะ
แต่ว่าแนมเห็น
มีแล้วครับอยู่นี่แหละ
มาลงอยู่หน้าเถียงเลยครับ
ครับ ผมก็ฟ้าวหาที่เอาแล้ว
ว่าผมก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเดะผมว่าเหล็กไหลเดะเนี่ย
เหล็กไหลแล้วเนาะอยู่ดีๆลอยมาแต่ว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อแต่พัด
ลอยมาแหม
ผมก็
ท้ายคลิปมายังบ่เคยเห็นแบบนี้
เงิดซุมพ่อเฒ่าซุมทำที่เอา ไปซ่องเมืองนี่โอ้ยเอาอยากได้ครับ
บอก
ครับ
ครับ
นะตุก เดี๋ยวขอบูชาต่อเลยติ
ครับ
พี่น้องผู้ใดเบิ่ง
แต่ว่าผม
<laughs>
ก็เลยว่าอย่าเอาไปถอเพิ่
ในคลิปนี้กะ
ครับ
นเอาไปก็บ่ดีเพิ่นบ่ได้ฮักจังซี่แหม
ครับ ครับเพิ่นบ่ได้ให้
เพิ่นให้นาตุกเนาะ
ครับแม่นครับ
อืม อ่ะได้ชมกันนะครับ
ครับเป็น
ก็เป็นเดี๋ยวแต่ผู้ใดฮู้จักก็ทักมาเด้อครับเด้อ แต่ วิเคราะห์กับคือเป็นนะตุกวิเคราะห์ว่าเป็น เศษว่าจังเกาะ
เหล็กไหล
เหล็ก
ครับเป็นสะเก็ดของเหล็กไหลจัง
อ๋อสะเก็ด
สะเก็ด
ซี่นะครับ
สะเก็ดเหล็กไหลเป็นแสงพุ่งมาครับ
ออกจากแสงครับ
ก็สิประมาณนั้นนะคะนะตุกคิดว่าเป็น เจ๊ต่างกับว่าแม่นละล่ะเหล็กไหลเนี่ยในความรู้สึกของเจ้าของเนาะแต่ว่าพี่น้องลองเบิ่งขันผู้ใดว่าคิดว่าเป็นหยังก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งเฮาก็บ่
ครับ
เดี๋ยวจะเบิ่ง
รู้
ครับ
ค้าง
ก็บ่
นะคะ
ครับแต่ว่าหมอธรรมเพิ่นก็ว่ามาตรฐาน
รอบๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้ครับ
แสดงว่าได้เหล็กไหลอันนี้มานี่มีแต่สูกบ่
ครับอืม
ครับถือเลขอยู่ตลอดเด้ครับ
นะตุกคือจะได
ครับ
โอ
ผมก็ได้ยินข่าวอยู่
ไป้ไสมาไสก็ ไปก็ มีแต่คนฮักคนหอมจังซี่แหมครับ
ครับครับ อาสาธุนะตุก
ครับ
ก็ขอให้ดูแลคุ้มครองนะตุกคือเก่านะ
นาตุกสรุปตัวเลขงวดนี้ค่ะนาตุกโค้งสุดท้ายแล้วเนาะมามือสุดแรกแล้วก็มือสุดท้ายสิเป็นตัวใดตัวนี้อยู่บ่ค่ะนาตุก
ครับผม
โซ่ให้ FC เบิ่งนะจ๊ะ อ่ะย้ำ
เป็นทะเบียนรถของนาตุกผมนะจะ
ครับ เนี่ยครับ
คือย้ำเป็นตัวเลขเนาะค่ะนาตุก
ครับ เจ็ด
เป็นหยังคือย้ำตัวนี้ เว้าสู่ FC ฟังอีกจักหน่อย
ตัว 679เนาะครับ
ค่ะ
เพราะว่า มันเป็น
เกิดเรื่องประหลาด
ครับเกิดที่ผมบ่ได้คิด
<laughs> ครับ
ที่ว่าที่เป็นไปได้จังซี่ไหมครับ
ครับ
ก็ฝัน
เรื่องเหลือเชื่อ
เพิ่นสิบ่ฝันเด้งวดนี้
ครับ
ค่ะ
เพิ่นสิให้เป็นโตเพิ่นสิแบบ คันแม่น คนคือเฮาก็สิว่านั่นซื้อเอาโลดจังซี่นะครับ
ครับ แต่เพิ่นบอกบ่ได้
ครับ
เพิ่นได้ซื้อแบบนี้
ครับแม่นครับ
เฮ็ดให้รถคันนี้ มีจังได
ครับ
จับจุดสังเกตจังซี่เนาะครับเนาะครับเนาะ
เพราะว่า ผมเป็นลางสังหรณ์ เป็นพี่โทรว่าสิเข้ามาเมื่อวานบ่
ครับ
ค่ะ
ผมก็เลยว่าโอ้บ่ทันได้เดี๋ยวฟ้าวเข้ามาเถอะนั่นนะ
บ่ทันได้ฝัน ครับอืม
ผมก็พยายามที่
ท่านได้ตัวดีเนาะ
ทำสมาธิที่
ครับ
พักผ่อน
ครับ
แบบสงบนั่นนะ
คอยขอเพิ่นจังซี่บ่ครับ
ครับ ครับคันเอาคัน
อืม
ผมก็เลยอธิษฐานว่าโอ้พี่เพิ่นมาเพิ่นมามื้ออื่นนี่ก็คือสิได้โชคใหญ่อะล่ะ
ครับ
ผมไม่ได้คิดว่ารถผมสิไปจังซั่นเลยเด้
<laughs> ครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าเพิ่นให้โชคใหญ่แล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ผมมัน
เอาก็พิจารณาไว้เนาะนะตุกเนาะ
ครับผมครับ
นี่แหละเป็นทะเบียนรถนะครับที่เพิ่นบอกว่าเกิดสิ่งประหลาดประหลาดขึ้นมานะครับ บ่เคยเป็นกับเป็นแม่นบ่ครับ679นะครับตัดวินวินเอาเด้อครับเด้อ6776 7996นะครับ6996 7997นะครับสำหรับ2ตัวได้มาจากไหนครับ29เนี่ย
ฝันครับฝันแต่เรียกออกแล้ว
ฝันตองงวด
ได้ 3-4มื้อครับ
ครับ
ครับ
เพิ่นมาบอกเป็นโตได้บ่
นั่นล่ะฝันที่เดียวนั่นล่ะ
บอกเป็น
ฝันต่อ
เพิ่นบ่
โตเลย
งวด
ได้บอกเป็นตัวเป็นผู้เฒ่ามา2คนผู้ชายครับผม
อ๋อ ครับครับเป็นผู้เฒ่ามา 2คนนาตุกเลยตีเป็น 9229ครับ
ครับ ครับแม่นครับ ก็เลยตีเป็น29
บัดนี้มันมาตรงกันกับทะเบียนรถที่เขามานี้ก็คือรถเจตังมันบ่ค่ะนาตุก
ครับ ครับแม่น ครับแม่นครับผม
นาตุกว่าคันฟันธงตัวใดการันตีตัวใดนี่สิมา
ฝัน ครับ บ่พลาดนั่นนะครับ
แม่นบ่
บ่พลาด
ครับ
เอา
ผมมั่นใจ
ครับ
99เพิ่นละไป
ครับงวดนี้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับงวดนี้เด้
ขอให้โชคดีนะครับ
ครับ
ขอบคุณในร้านนะตุก
ครับผม
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
คร
ครับ
หลายๆค่
ับ
สำหรับแนวทางนะครับแนวทาง
ะ ขอบคุณ FC
รัฐบาลไทยนะครับในงวดวันที่1 สิงหาคมนะครับ
นะคะ ขอ ดีนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางของน้าตุ๊กนะคะคนมีเซนส์คนมี
นี่ครับนาตุกพันทักนะครับ ให้เบิ้งทะเบียนอีกครั้งหนึ่งนะครับกับพิจารณาเอาด้วยครับเรือทะเบียนมันออกไปแล้วนะตุกเขามาครั้งแรกมันออก89นะครับ มันออกไปแล้ว89นะครับเข้ามาครั้งแรก ตอนนี้จะเข้ามาครั้งที่2นะครับ
งวดที่ผ่าน
กับพิจารณาเอานะครับจะมี
89 เนาะนะตุ๊กเนาะนะคะแล้วงวดนี้นะตุ๊กมั่นใจเป็น 269
8926 นะครับ อาจจะเป็น 2992หรือ 2662นะครับ
แต่ว่าเลขทะเบียนรถของแอดมินเป็น 2669ก็
ขอให้โชคดีมีโชคลาภกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ
กลับหัวขึ้นได้นะคะท่านผู้ชม